โฆษกวิปสปชนะคะก็มั่นใจรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะว่าจะต้องผ่านแน่นอนเพราะทำเพื่อประโยชน์ของคนทั้งประเทศไม่ใช่เพื่อนักการเมืองเพียง
ครับ
5,000 คนที่มีการทุจริตคดโกงจนประเทศเสียหายมามากค่ะ หลังจากที่นายนิพิษนะคะอินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาวิจารณ์ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะถูกคว่ำและไม่ผ่านการพิจารณาทำให้นายวันชัย สอนศิริโฆษกวิปสภาปฏิรูปแห่งชาติต้องออกมาตอบโต้ว่าการร่างรัฐธรรมนูญรอบนี้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและสปช.ทำเพื่อประชาชนทั้งประเทศไม่ใช่นักการเมือง 5,000 กว่าคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องการแก้ปัญหาประเทศป้องกันการกระทำทุจริตประพฤติมิชอบเพราะอดีตนักการเมืองเหลวแหลกจนบ้านเมืองเสียหายมากดังนั้นนะคะนักการเมืองคนใดไม่พอใจจึงไม่ใช่สาระค่ะแต่สาระอยู่ที่ประชาชนและประเทศชาติได้ประโยชน์อะไรและเชื่อว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องผ่านแน่นอนเพราะกรรมาธิการยกร่างมาจากสปช.และสปช.ก็เป็นพวกเดียวกับกรรมาธิการยกร่างทำงานร่วมกันอยู่ตลอดเป็นเนื้อเดียวกันทุกขั้นตอนไม่มีเหตุใดให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ผ่านเพราะบางคนที่ออกมาพูดนะคะยังไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญเลยด้วยซ้ำ
ครับนายวันชัยยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาได้รับฟังเสียงประชาชนและนักการเมืองมาโดยตลอดก็มีการเชิญนักการเมืองมาให้ความคิดเห็นหลายครั้งด้วยกันนะครับและก็ยังไม่สามารถที่จะรวมเอกสารจากบรรดาพรรคการเมืองที่ส่งมาได้ ซึ่งที่จะได้นำมาประกอบการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดด้วยนะครับจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าสปช.กับกรรมาธิการทำร่างรัฐธรรมนูญกันเองนะครับส่วนบรรยากาศการอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ 20-26 เมษายนนี้นะครับนายวันชัยก็เชื่อว่าแม้อาจจะมีบรรยากาศที่ดุเด็ดเผ็ดมันกันบ้างเนี่ยแต่ก็คงจะเป็นไปด้วยเหตุผลจะไม่มีการใช้วาทกรรมไม่มีการประท้วงเสียดสีเหน็บแนมประชดประชันกัน อะไรที่นักการเมืองเคยเหลวไหลเลอะเทอะก็จะไม่เอามาเป็นตัวอย่างโดยเด็ดขาดนะครับก็เชื่อว่าสมาชิกทุกคนเนี่ยมุ่งมั่นทุ่มเทใครจะไม่ตั้งใจถือว่าตกขบวนแต่ดูทุกคนเนี่ยกระตือรือร้นนะครับได้พบกับใครก็พูดแต่เรื่องของรัฐธรรมนูญทั้งนั้นเลยท่านี้ในการถ่ายทอดสดทุกคนก็จะได้เห็นกระบวนการการอภิปรายว่าเป็นไปอย่างเปิดเผยโปร่งใสไม่มีการประชุมลับอย่างแน่นอนนะครับอะไรที่เป็นการเสียเวลาเนี่ยก็บอกว่าจะไม่มีการทำให้ยืดเยื้อโดยเด็ดขาดครับ